ก็กด play เลยกดที่รูปนะคะ
อืม
อย่าไปกดทางนี้นะ ถ้ากดทางนี้มันไม่ติดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึงมาแล้ว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่คันนี้ทั้งคันเนี่ยมันขาดซับวูเฟอร์ไปไง ไอ้คันนั้นน่ะมันมีเหมือนกับซับวูเฟอร์มากับรถ เวลาเปิดมันเหมือนกับมี sub ใช่
ตึมตึม
คันนี้มันเหมือนกับมันไม่มีซับวูเฟอร์
อ่าค่ะ ห้องโดยสารไม่เท่ากันเลยค่ะ
อ่า
ทีนี้ลากลงมาอีกทีนึงค่ะ ตัวแดงเป็นหนัง
อย่างนั้น
หนังเข้าใหม่หนังชนลงหนัง Netflix หนังยอดฮิต ทุกอย่างผสมรวมๆกันมาในนี้ อาทิตย์หนึ่งประมาณสักสองสองสามเรื่อง
ครับถ้าสีเขียวนี่ซีรีส์
ก็ถือ ค่ะ
โอเค
ซีดูย้อนหลังพูดง่ายๆเป็นซีรีส์เป็นตอนตอนๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคครับครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือออนไลน์ ทีนี้ถ้าเป็นตัวนี้ก็สมมติ
ครับครับ
แตะทีนึงปุ๊บ มันขึ้นมาเรากด play ค่ะ
ครับ
สมาชิกปกติกด
ครับ
กด play ค่ะ อันนี้เราก็เอาไว้ดูหนังค่ะ มันก็อูมีหนังสนุกสนุกเยอะนะคะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเข้าสองสามเรื่องนี้ถือว่าใช้ได้เลย แล้วภาพชัดมากนะคะ
ครับ
ให้ภาพที่คมชัด
แล้วยังไงเอเวอเรสต์อย่างนี้ติดอย่างนี้ได้ไหม
ได้แต่เอเวอเรสต์จะสูญเสียอุณหภูมิ การรับอุณหภูมิถ้าพี่จะติด
อ่า
ค่ะ ติดได้เหมือนกันแต่พี่จะสูญเสียอุณหภูมิคือจอของพี่จะบ่งบอกอุณหภูมิภายนอกภายในรถ
อืม ใช่ใช่ใช่แค่นั้นเอง
จ้ะ จ้ะ
มันบอกตรงนี้เหมือนกันเนี่ย
บอกด้วยเหรอคะ
อุณหภูมิ ครับมันบอกตรงนี้ด้วย
หนูหนูไม่รู้แต่ถ้าเปลี่ยนจอที่หนูอะคือหายแต่ถ้าพี่อยากได้จริง
อ่า
ถ้าไม่รีบหนูสั่งทางโรงงานให้เขาทำออกมาสำหรับรุ่นรถพี่เลย มันมาถึงแล้วเสียบเลยจะได้จบ
อืม
แต่มันจะช้าหน่อยแค่นั้นเอง
อ่าประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณเท่าไหร่ถ้าเอเวอเรสต์หนูต้องเช็คอีกทีหนึ่งถ้าสเปคนี้ก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทค่ะประมาณ
อ่า
หมื่นสี่หมื่นห้าแต่ถ้า.